วิธีทำวิปครีมใส่เครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่รสชาติอร่อย หอมหวาน จะทำไว้กินเอง หรือจะทำขายเสริมคู่กับเครื่องดื่มก็กำไรดีทำวิปครีมกินเองบีบกินเล่นเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อย จะบีบตกแต่งบนเครื่องดื่มแบบนี้ก็ดูดีและน่ากินมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ซับซ้อนและยุ่งยากเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ แก้มยุ้ยจะใช้กระบอกทำวิปครีมขนาด 500 ml ค่ะ วิปปิ้งครีมที่เลือกใช้นะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ และจะต้องมีความเย็นค่ะ จะมีด้ามอัดแก๊ส หัวบีบวิปครีม แล้วก็แก๊สทำวิปครีม 1 หลอดค่ะ ก่อนจะเริ่มทำวิปครีมทุกครั้งอย่าลืมนำกระบอกทำวิปครีมไปแช่เย็นให้มีความเย็นจัดนะคะ เวลาทำวิปครีมออกมาจะเนียนฟูสวยค่ะ เวลาเติมวิปปิ้งครีมลงไปอย่าเติมเกินระดับ max ตรงนี้นะคะ เทวิปปิ้งครีมลงไปได้เลยค่ะ วิปปิ้งครีม 1 กล่องนะคะ จะสามารถใช้งานได้ 2 รอบนะคะ ถ้าวิปปิ้งครีมเหลือนำไปใส่ถุงพลาสติก ปิดปากถุงให้แน่นอย่าให้อากาศเข้านะคะนำไปแช่ตู้เย็นและสามารถเก็บไว้ได้ 3-4 วันค่ะ พอเติมวิปปิ้งครีมลงไปในกระบอกเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝากระบอกหมุนเข้าให้แน่นสนิทเลยนะคะ หัวบีบวิปครีมแก้มยุ้ยจะเลือกใช้เป็นหัวบีบทิวลิปนะคะ ใส่หัวบีบวิปครีมเข้าไป จากนั้นก็หมุนให้แน่นค่ะ แก้มยุ้ยจะใช้แก๊สทำวิปครีมเพียงแค่1หลอดนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่แก๊สเข้าไปตรงนี้ค่ะ หมุนให้ตรงล็อกนะคะ หมุนเข้าไปให้แน่น ๆเลยนะคะ จะมีเสียงแก๊สส่วนเกินออกมานะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ จากนั้นนะคะให้กลับหัวกระบอกทำวิปครีมลงมาเขย่าไปเรื่อยๆนะคะเขย่าแต่พอดี ไม่แรงเกินไปและไม่เบาเกินไปเขย่าจนกว่าจะไม่ได้ยินเสียงของเหลวภายในกระบอกนะคะทำเสร็จแล้วก็จะได้วิปครีมฟูสวยดูดีน่ากินแบบนี้เลย จะบีบกินเล่นเปล่าๆแบบนี้ก็ได้ ราดซอสคาราเมลลงไปแบบนี้ ท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตชิพนิดหน่อย ว้าว ดูดีน่ากินมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าสายวิปครีมจะต้องถูกใจสิ่งนี้ วิปครีมหอมๆคู่กับซอสคาราเมลบอกเลยว่าฟินมาก หรือจะบีบใส่เครื่องดื่มแบบนี้ก็ดูดีและน่ากินมากๆเลย ใครเป็นสายวิปครีมแนะนำว่าต้องมีติดบ้านไว้แล้วล่ะ หรือใครที่กำลังประกอบธุรกิจขายเครื่องดื่มอยู่นะคะ แนะนำเลยเพราะกระบอกทำวิปครีมรุ่นนี้นะคะ ร้านขายเครื่องดื่มต่างๆ หรือแม้แต่คาเฟ่นะคะ นิยมใช้กันมากๆเลย เมนูเครื่องดื่มขายเสริมคู่กับเมนูวิปครีมบอกเลยว่ากำไรดีสุดๆไปเลยค่ะ